ถึงแม้ว่าอาหารเช้าจะเป็นอีกหนึ่งมื้ออาหารสำคัญนะคะ แต่ว่าหลายคนทำได้เพียงแค่หาอะไรรองท้อง ไม่ให้ท้องว่างเกินไป วันนี้ลองมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าอาหารเช้าของหลายคนมีอาหารประเภทไหนกันบ้างที่ควรจะปรับเปลี่ยนอย่างเร่งด่วน เริ่มต้นจากนม บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าไม่ควรดื่มนมตอนท้องว่าง เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะการดื่มนมตอนท้องว่างอาจทำให้ท้องอืด หรือในบางคนอาจทำให้มีอาการปวดท้อง ท้องเดิน ท้องเสียได้อีกด้วย วิธีการแก้ง่ายๆก็คือ ห้ามดื่มนมเพียวๆ เพียงอย่างเดียว ควรจะกินอาหารอื่นก่อน แล้วค่อยตามด้วยนม แค่นี้เองก็ช่วยได้มากแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหากับการดื่มนมจริงๆ อาจจะหมายถึงน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของคุณไม่สามารถย่อยนมได้ ก็อาจจะลองพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไส้กรอก แฮม เบคอน เรามักจะเห็นอาหารเหล่านี้อยู่ในอาหารแบบอเมริกัน หลายคนทราบดีนะคะว่าอาหารเหล่านี้ไม่ได้มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากนัก ถ้าหากนานๆทานครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ถ้าเกิดทานบ่อยๆ แล้วไม่มีอาหารอื่นควบคู่ไปด้วย นั่นก็หมายถึงเราได้รับสารอาหารในตอนเช้าเพียงแค่แป้ง โปรตีนที่ไม่มีคุณภาพ และไขมันเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงควรทานควบคู่กันกับคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และเกลือแร่จากผักสดด้วยค่ะ ขนมปังทาช็อกโกแลต บ้านใครที่มีเด็กเล็ก เด็กวัยรุ่น หรือเป็นครอบครัวที่ชอบทานช็อกโกแลต คงจะมีช็อกโกแลต spread ติดบ้านเอาไว้กระปุกใหญ่ๆ ทาขนมปัง ทานแล้วอิ่มอร่อยถูกใจคุณหนูๆ แต่สารอาหารที่จะได้จะมีเพียงแค่แป้งและน้ำตาลเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจึงแนะนำให้นานๆทานครั้งหนึ่ง หรือทานควบคู่กันไปกับสเต็กไข่ดาว หรือสลัดผักด้วยค่ะ ซีเรียล อาหารเช้าง่ายๆ สไตล์ตะวันตกที่สามารถทานได้อิ่มเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที แต่แพทย์ค้นพบว่าในซีเรียล โดยเฉพาะซีเรียลของเด็กจะมีแต่แป้งและน้ำตาล สารอาหารแบบ whole grain หรือธัญพืชต่างๆ มีปริมาณที่น้อยมาก นอกจากนั้นก็ยังไม่ครบห้าหมู่อีกด้วย ขอให้ซีเรียลเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในวันที่รีบจริงๆเท่านั้นดีกว่าค่ะ ปาท่องโก๋จิ้มนมข้นผู้ใหญ่หลายคนเลือกปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้เป็นอาหารเช้า น้ำเต้าหู้ถือเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วนะคะ แต่ปาท่องโก๋ที่เป็นแป้งทอดชุ่มไปด้วยน้ำมัน แถมยังกินคู่กับนมข้นหวานที่ไม่ได้มีอะไรมากเลยนอกจากน้ำตาล จะทำให้เราหิวเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สิ่งที่ขาดหายไปก็คือเกลือแร่และวิตามินจากผักและผลไม้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนานๆทานดีกว่านะคะ จะเห็นได้ว่ามื้อเช้าที่สะดวกรวดเร็วหาทานได้ง่ายของหลายๆคน ขาดเกลือแร่และวิตามินทำให้เราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ อาจทำให้เรามีเช้าที่ไม่สดใส ไม่กระปรี้กระเปร่า ดังนั้นควรจะเลือกอาหารเช้าที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ อย่างต้มเลือดหมู โจ๊ก ข้าวต้ม แซนด์วิชที่ใส่ผัก หรือกับข้าวง่ายๆ อย่างข้าวกับแกงจืดผักกาดขาว เต้าหู้หมูสับ ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีที่ไม่ทำลายสุขภาพ อีกหนึ่งสาระเพื่อสุขภาพที่ดีที่วันนี้เราขอนำมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของคนที่ไม่กินผักและผลไม้ แหล่งอาหารสองในห้าหมู่ที่สำคัญต่อร่างกาย อย่างเกลือแร่ แร่ธาตุ วิตามินต่างๆ รวมถึงกากใยอาหาร ถ้าเกิดไม่กินผักเลย แน่นอนละค่ะว่าจะมีผลกระทบต่อร่างกายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังจากผลการสำรวจขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ และศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคหรือ ซี ดี ซี ระบุว่าหนึ่งในปัจจัยหลักของผู้เสียชีวิตด้วยโรคเรื้อรังอย่างมะเร็ง เบาหวาน หัวใจ โรคหลอดเลือดและสมอง มีสาเหตุมาจากการไม่รับประทานผักและผลไม้ค่ะ ผักและผลไม้เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อร่างกาย ตลอดจนมีสารต้านอนุมูลอิสระสารไฟโตนิวเทรียน และสารประกอบสำคัญที่พบได้จากการกินผักและผลไม้ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเรื้อรัง ทั้งการช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดที่จะนำไปสู่การเป็นโรคเบาหวานหรือโรคหัวใจ หรือช่วยลดความเสี่ยงของการสร้างเซลล์มะเร็งในร่างกาย ที่จะนำไปสู่การเป็นมะเร็งชนิดต่างๆเป็นต้น เสี่ยงต่อการทำงานของระบบลำไส้ผิดปกติระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายจะทำงานได้ดีต้องมีตัวช่วยจากกากใยอาหารหรือไฟเบอร์จากผักผลไม้ ถ้าหากไม่ชอบกินผักหรือผลไม้ อาจเสี่ยงที่จะทำให้ร่างกายได้รับไฟเบอร์ไม่เพียงพอที่จะไปช่วยกระตุ้นการเคลื่อนตัวของลำไส้และช่วยในการย่อยอาหารและระบบขับถ่าย อาจทำให้เสี่ยงต่ออาการท้องผูก ริดสีดวง หรืออาจเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ เสี่ยงภาวะขาดสารอาหารในผักและผลไม้ต่างมีสารอาหารที่ไม่พบหรือพบได้น้อยมากในอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน เช่น วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน เอ วิตามิน บี ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม หรือโซเดียม ดังนั้นถ้าหากไม่กินผักและผลไม้เลย ก็มีความเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารจำพวกเกลือแร่และวิตามินได้ ซึ่งนี่อาจจะนำไปสู่สาเหตุของโรคต่างๆ เช่น เลือดออกตามไรฟันจากการขาดวิตามินซีโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก โรคคอพอกจากการขาดสารอาหารไอโอดีนเป็นต้น น้ำหนักขึ้นง่าย หากเป็นคนที่ไม่กินผักผลไม้เลย และเป็นคนที่ชอบกินคาร์โบไฮเดรตและไขมันจากสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ก็อาจทำให้เป็นคนที่น้ำหนักขึ้นง่าย อ้วนง่าย เนื่องจากไม่มีกากใยอาหารจากผักและผลไม้เข้าไปช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้อง ทำให้กินแป้ง น้ำตาลและไขมันอย่างเต็มที่นอกจากจะเพิ่มไขมันในร่างกายแล้ว ก็ยังเสี่ยงที่จะให้แคลอรี่พุ่งสูงเกินพิกัดอีกด้วย เสี่ยงมีปัญหาทางสายตา ผักและผลไม้มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสายตา อย่างสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งจะมีฤทธิ์ป้องกันความเสี่ยงของการเสื่อมสภาพที่จอประสาทตา ป้องกันการเกิดต้อกระจก ทั้งยังมีส่วนช่วยในการมองเห็นที่ดีอีกด้วย เสี่ยงซึมเศร้า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ว่าอาหารการกินก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะสารอาหารในผักและผลไม้มีผลต่อการกระตุ้นการผลิตสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการควบคุมความเครียด ช่วยลดอาการหวาดวิตกกังวลได้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีอาหารเสริมมาช่วยทดแทน แต่ก็ทดแทนได้เพียงแค่บางส่วน ยังไม่ใช่แหล่งของแร่ธาตุและวิตามินที่ดีต่อร่างกายมากนัก เนื่องจากขาดกากใยอาหารที่ดีต่อลำไส้ และการจะกินวิตามินรวมที่พอดีและเหมาะสมต่อร่างกาย ก็อาจจะเป็นเรื่องยาก นอกจากนี้การกินอาหารเสริมติดต่อกันนานเกินไป ก็ยังอาจจะเป็นอันตรายต่อตับ หรือส่งผลทำให้ร่างกายเกิดภาวะเลือดไม่แข็งตัว เวลามีบาดแผลเลือดจะไหลออกง่าย และหยุดไหลได้ยากกว่าเดิมได้ด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ